วันหยุด ไม่ได้วันหยุดหรอกหยุดทุกวัน หาอยู่หากิน นี่ประมาณ15 นาที อันนี้ไม่ได้เสียตังค์นะจ๊ะเขาทิ้งแล้ว เราก็หาเก็บ แต่อย่างเงี้ยไม่ชอบ หัวเล็ก เก็บไม่หวัดไม่ไหว เขาขยันคุยนะ เนี่ย ต้องค่อยๆคุยแต่เราไม่คุย มันผักกาด ของฟรี เราไม่ต้องซื้อ เก็บไปให้หมาหมาชอบกินไม่ต้องเปลืองอาหาร หัวเล็กๆก็เยอะ แต่หัวใหญ่ๆมันจะฟูดี เราต้องหาหัวใหญ่ๆ นี่อันนี้มันอะไรอ่ะ อันนี้มันอะไรเหรอดูก่อนสีอะไรเฮ้ยอันนี้มันสีนี้สีสวย นี่มันแครอท มันแครอทก็อร่อย นี่สีนี้